สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสรุป สอง ตัวล่างตรงๆนะคะ สอง ตัวล่างงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกสาม สรุปจากสูตรที่ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะสำหรับสูตรของเรานะคะสูตรหลักสิบมีทั้งหมดอยู่ สอง สามสูตรนะคะสูตรหลักสิบมีทั้งหมดสามสูตรก็จะเป็นสูตรเดิมแล้วก็สูตรใหม่ที่ คิดค้นขึ้นมาได้หลักสิบนี้ของหลักสิบล่างนะคะได้ลง ได้ลงคลิปไว้ให้สองสูตรนะคะลงไว้ให้คลิปสองสูตรอีกสูตรหนึ่งไม่ได้ลงนะคะ สูตรนี้คลิปนี้เป็น สูตรเดิมกับสูตร ใหม่ที่นำมาชนกันนะคะสูตรเดิมที่มันเข้ามาแล้วนะคะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามนะคะสูตรแรกได้ห้า หก เก้า สี่นะคะสูตรที่สองได้หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ซึ่งทั้งสองสูตรนี้ชนกันสามตัวนะคะก็คือห้า เก้า สี่นะคะห้า เก้าและสี่ชนกันที่สามตัวนะคะทั้งสองสูตรก็สถิติเดินดีนะคะ สูตรแรกนะคะก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบ วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะสูตรนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวดคำนวณสิบสองงวดนะคะก็ เข้ามาในหลักสิบ สิบงวดนะคะเข้าในหลักสิบล่างสิบงวดส่วน ตัวที่เหลือนะคะตัวที่เหลือก็คือเข้าไปในหลักหน่วยนะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมกับสิบหกกรกฎาคมนะคะมันหลุดไปในหลักหน่วยนะคะแทนที่มันจะเข้าในหลักสิบมันหลุดไปนะคะหลุดจากหลักสิบไปหลักหน่วยหลังจากนั้นมันก็เข้ามาในหลักสิบอย่างต่อเนื่องนะคะเข้ามาในหลักสิบอย่างต่อเนื่องเลขเด่นเลขเด่นเพียงแค่สี่ตัวนะคะ เลขเด่นเพียงแค่สี่ตัวเท่านั้นสำหรับสูตรนี้ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมได้ห้า หก เก้าและสี่นะคะสูตรนี้จะเดินต่อได้ไหมนะคะจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดไหมสำหรับหลักสิบนะคะหรือว่ามันจะหลุดไปในหลัก หน่วย เราก็ไปลุ้นกันนะคะสำหรับ สูตรนี้ส่วนสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองสูตรนี้เดินดีนะคะ เดินดีมีเลขเด่นอยู่เลขเด่นอยู่ห้าตัวยังไม่เคยหลุดนะคะสูตรนี้หลักสิบยังไม่เคยหลุดเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามก็เข้ามาต่อเนื่องไม่เคยหลุดเลยสำหรับหลักสิบเลขเด่นห้าตัวนะคะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนี้เราจะได้หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ คือเลขเด่นนะคะ มีเลขเด่นห้าตัว เมื่อเรามาชนกันสองสูตร มันก็จะชนกันที่เก้า สี่ และก็ห้านะคะสองสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรที่ไม่ได้ลงให้นะคะสอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะสอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งไม่ได้ลงสูตรให้นะคะ สูตรนี้ไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ เป็นสูตรหลักสิบล่าง เราใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่สองบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สองนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ x x บวกสาม x บวกห้า x บวกเจ็ดและ x บวกเก้าได้เลขเด่นอยู่ห้าตัวเหมือนกันนะคะ สูตรนี้ก็เมื่อคำนวณแล้วเราจะได้สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะคะ ถ้าสูตรนี้เข้างวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามจะได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่ามันเข้ามายังไงสำหรับสูตรนี้เดินมาแล้วเจ็ดงวดนะคะ เข้ามาเจ็ดงวด ถ้างวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามมันเข้าก็จะเป็นงวดที่แปดนะคะ ก็สรุปแล้วหลักสิบ หลักสิบล่างมีสามสูตรตัวที่ชนกันครบสามสูตรมีสองตัวนะคะ ก็คือห้ากับเก้า เลขเด่นที่สุดก็คือห้ากับเก้าชนกันครบสามสูตร รองลงมาสี่กับหนึ่งนะคะสี่กับหนึ่งชนกันสองสูตร แต่ตัวที่ไม่ชนก็คือหก ศูนย์ และก็เจ็ดนะคะ แล้วก็สองที่ไม่ชนกัน เลยนะคะ เราก็มาลุ้นกันค่ะว่าห้ากับเก้าตัวไหนจะมา หรือจะไม่มาทั้งสอง หรือจะมาคู่นะคะ ก็ลอง ลองไปดูกันค่ะ ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะคะสำหรับตัวที่ชนกัน หรือมันจะตัวที่ไม่ชน ตัวที่รอง บางท่านบอกว่า เก้าไม่น่าจะมาใน เลขล่างนะคะเก้าไม่น่าจะมาในเลขล่าง เพราะว่ามันติด สูตรเลขดับ แต่จริงๆแล้วสูตรเลขดับสูตรนี้มันก็มี งวดที่หลุดด้วยนะคะ มันก็มีงวดที่ที่หลุดด้วยมันไม่ได้ มันไม่ได้เข้าทุกครั้งนะคะ ดิฉันก็ลองดูแล้วว่าเก้าตัวนี้ ถ้าตามสูตรนี้ โอกาส โอกาสดับมันก็มีนะคะ แต่ว่า โอกาสที่มันไม่ดับก็มีเช่นกันนะคะสำหรับห้า เก้า สี่ หนึ่งตัวไหนจะมาในหลักสิบล่าง เราก็ไปลุ้นกันค่ะสำหรับหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็ได้อยู่ห้าสูตรนะคะ มีสูตรเก่าสูตรเดิมที่เข้างวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามนะคะ หลักหน่วยล่างสูตรเดิมนะคะ สูตรเดิมที่เข้างวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามสูงสองสูตรนี้นะคะ สองสูตรนี้ที่มันเข้า งวดที่แล้วนะคะ มันชนกัน สูตรแรกได้ห้า หก สี่ สูตรที่สองได้สี่ ห้า หก ซึ่งมันชนกันทั้งสามตัวนะคะ ชนกันทั้งสามตัวเลย ปรากฏว่าตัวที่เข้าก็คือหกก็มานะคะ แล้วก็มาเป็นคู่หลักสิบหน่วยเลยนะคะ ตัวที่ชนกันสามตัวก็มาครบสองตัวสิบหน่วยนะคะสำหรับงวดวันที่สิบ หกพฤศจิกายนหกสามผ่านไปแล้วต่อไปงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามสูตรนี้ตัวที่ชนกันก็คือ สี่ตัวเดียวนะคะสูตรแรกได้ห้า หก สี่เหมือนเดิมนะคะสูตรที่สองได้สอง สาม สี่แล้วตัวที่ชนกันครบสองสูตรก็คือสี่ ดูนะคะว่าตัวที่ชนกันมันจะมาไหมหรือว่าสูตรใดสูตรหนึ่งมันจะหลุดถ้าสี่ไม่มาก็แสดงว่าสูตรใดสูตรหนึ่งมันจะหลุดหรือไม่งั้นมันก็หลุดทั้ง สองสูตรก็ไปดูกันค่ะสำหรับสองสูตรนี้มันก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะคะเริ่มสูตรแรกเริ่มเข้ามาวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะเข้ามาวันที่หนึ่งสิงหาคมเลขเด่นเพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดสำหรับสูตรนี้ถ้างวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามมันเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่เก้านะคะสำหรับสูตรที่สองเลขเด่นก็สามตัวเหมือนกันนะคะเริ่มเข้าวันที่หนึ่งกันยานะคะเริ่มเข้าวันที่หนึ่งกันยา ก็จะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง หกงวดนะคะถ้าสูตรนี้เดินต่องวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามมันก็จะเป็นงวดที่เจ็ดเราก็มาลุ้นกันค่ะว่าสี่จะเข้าในหลักหน่วยล่างได้หรือไม่นะคะสำหรับสูตรเดิมที่เข้ามาแล้วในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามเรามาดูสูตรใหม่ค่ะสูตรใหม่ก็ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะสูตรใหม่ลงคลิปไว้ให้แล้ว สูตรใหม่ สามสูตรนะคะสามสูตรชนกัน สูตรแรกได้สาม สี่ เจ็ดสูตรที่สองได้เจ็ด สาม สี่ สูตรที่สามได้ห้า หก เจ็ดตัวที่ชนกันครบสามสูตรก็คือเจ็ดนะคะรองลงมาก็คือสี่ สี่ชนสองสูตรนะคะสามชนสองสูตรค่ะก็ สำหรับสามสูตรนี้มันก็เพิ่งเข้าเหมือนกันนะคะสูตรแรกเข้าวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามเลขเด่นเพียงสามตัวเช่นกันนะคะเลขเด่นเพียงสามตัวเช่นกันยังไม่เคยหลุดนะคะก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วสูตรที่สองเริ่มเข้าวันที่สิบ หกกันยานะคะเลขเด่นก็สามตัวเช่นกันนะคะ ห้างวดนะคะสำหรับสูตรนี้ห้างวดถ้าเข้าต่อวันที่หนึ่งธันวาคมก็จะเป็นงวดที่หกนะคะ แล้วสูตรที่สามนะคะหกงวดนะคะถ้าวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามเข้าก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะคะสูตรนี้ก็มีเลขเด่นเพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะคะ ทั้งสามสูตรมีเลขเด่น สูตรละสามตัวเมื่อมาชนกันชนกัน สามตัวนะคะตัวเลขเจ็ดนี้ชนกันสามสูตรส่วนสามกับสี่ชนกันสองสูตรนะคะเมื่อเรามารวมกัน ห้าสูตรนะคะห้าสูตร สูตรใหม่สามสูตรสูตรเก่าสองสูตรนะคะก็ตัวที่ชนกันมากที่สุดก็คือสี่ สี่ชนกันห้าสูตรอ่ะสี่ชนกันสาม สี่ชนกันสี่สูตรนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือเป็นสูตรเดิม ชนกันสองสูตรแล้วสูตรใหม่ชนกันสองสูตรก็เป็นสี่ในห้าสูตรนะคะแล้วก็เจ็ด ชนกันสามในห้าสูตร เจ็ดเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นสูตรใหม่ แล้วก็ส่วน สามก็เป็นสูตรใหม่เช่นกันนะคะสามเป็นสูตรใหม่แล้วก็มี สูตรเก่าด้วยนะคะก็สี่ สาม เจ็ดเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะสำหรับ สี่เป็นเลขเด่นที่สุดก็คือมันชนกันสี่ในห้าสูตรนะคะแต่ว่าเลขสามกับเลขเจ็ดเนี่ยชนกันสามในห้าสูตรตัวไหนจะมาเราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันในวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะเพราะว่าสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันดิฉันไม่การันตีว่าตัวไหนมันจะเข้าตัวไหนมันจะหลุดนะคะเพราะว่าทุกอย่าง มันไม่แน่นอนนะคะสูตรมันมีโอกาสหลุดและมีการที่จะ ไปต่อได้เหมือนเหมือนกันนะคะไม่มีใครทราบว่าตัวไหนจะเข้าตัวไหนมันจะหลุดขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทั้งสามสูตรนะคะทั้งสามสูตรของหลักสิบชนกันที่ห้ากับเก้านะคะรองลงมาสี่กับหนึ่งส่วนหลักหน่วยนะคะทั้งห้าสูตรชนกันสี่สูตรก็คือเลขสี่ ส่วนชนกันสามสูตรก็คือสามกับเจ็ด ตัวที่ชนน้อยลงมาก็คือหกนะคะ เป็นหก แล้วก็ ห้า มันอาจจะชนมันอาจจะเข้าตัวที่มันชน มากที่สุดหรือ อาจจะเข้าตัวที่มันชนน้อยที่สุดก็ได้ไม่มีใครตอบได้เมื่อเรานำ เลขเด่นมาชนกันนะคะเลขเด่นมาจับคู่กันเราจะได้แบบนี้นะคะ ได้ห้าสี่ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า แล้วก็ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า สี่สี่ สี่สาม สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า มีทั้งหมดยี่สิบชุดแต่ว่าชุดที่เด่นที่สุด ชุดที่เด่นที่สุดเราเด่นเพียงแค่ ห้ากับเก้าคือคือ หลักสิบนะคะห้ากับเก้าคือหลักสิบส่วนสี่ เราจะเด่นเพียงแค่สอง สองชุดเท่านี้นะคะ ห้าสี่ กับ เก้าสี่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ก็ลอง ลองถอยมาอีกนะคะ ถอยมาอีก เพราะไม่มีใครทราบว่าตัวที่มันชนกันมากที่สุดมันจะเข้าหรือเปล่านะคะ ถอยออกมาอีกก็คือ ได้ชุดนี้นะคะ ก็จะเพิ่มเข้ามาอีก สี่ชุดก็เป็นหกชุดนะคะ ก็ลองดูนะคะว่ามันจะเข้าหรือไม่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขได้มาจากการคำนวณได้จากมาจากสูตรเท่านั้น ไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนมันจะเข้าตัวไหนมันจะหลุดนะคะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกอย่างพูดไปตามสูตรเท่านั้นค่ะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่า ให้เลขไว้หลายตัวนะคะ ให้เลขไว้หลายตัว แล้วก็ พูดในทำนองที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าตอบตามตรงดิฉันไม่ทราบว่าตัวไหนมันจะออก ดิฉันพูดไปตามสูตร พูดตามไปตามสิ่งที่คิดสิ่งที่คำนวณได้นะคะ ถ้าท่านชอบท่านก็ติดตามได้ แต่ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ หรือไม่ก็ผ่านไปนะคะ ก็ทุกอย่างอยู่ที่ความพึงพอใจของท่าน การตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่ท่านเองนะคะ ท่านใช้วิจารณญาณในการที่จะตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะคะ ดิฉันให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางไม่ได้บอกว่านี่คือตัวที่มันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีใครทราบว่าตัวไหนมันจะถูกค่ะ ถ้าท่านชอบท่านก็เลือกเอานะคะ ชอบตัวไหนก็เลือกนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ นี่เป็นแนวทางเท่านั้น แต่ถ้าท่านที่มีคิดว่าอันเนี้ยชุดนี้มันไม่ถูก มันไม่มี ท่านมีตัวที่เด่นอยู่แล้ว ท่านมีตัวที่คิดว่ามันถูก ท่านก็สามารถนำเสนอ แล้วก็แชร์ให้ท่านเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมท่านอื่นได้ดูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปัน ก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆก็คงจะยินดีที่จะรับในสิ่งที่ท่านให้ ถ้าท่านมีเลขเด็ดเลขเด็ดที่คิดว่ามันชัวร์ ที่คิดว่ามันถูกนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่ทราบว่ามันจะถูก ถ้าท่านทราบกรุณา แชร์ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นท่านได้ดูด้วยนะคะ เผื่อที่จะได้เป็นการแบ่งปันโชคลาภซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะ หวังว่าวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม เพื่อนๆจะเฮงๆปังๆกันทุกคน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนถูก อยากให้ตัวเลขที่คำนวณมานี้ถูกต้องนะคะ เป็นตัวที่มันถูกรางวัลจริงๆ ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูในช่องนี้ถูกทุกคนนะคะ ขอให้ถูกทุกคน ขอให้ร่ำรวยกันทุกคน เฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ